สวัสดีครับบ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับตอนนี้บ่าวเทาอยู่วัดปู่40ครับ พาท่านผู้ชมครับมาตามตองวดแนวทางของปู่40นะครับเนาะครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางตองวดตัวใดเนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับเอาบ่าวเฒ่าบ่เว้าหลายครับไปฟังไปชมน้ำกันว่าแนวทางปู่ครับเพิ่นให้ชุดบนชุดล่างหรือยังเนาะครับเนาะเอาไปฟังไปชมน้ำกันครับ
กินนะ <laughs> บอกไปทัวทั้งเลย
<laughs> เอากราบนมัสการครับปู่
เริญพร
ครับ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอาครับท่านผู้ชมครับ มาตามตรงวดมาเบิ่งน้ำกัน ครับ
โอ้ยได้มาหน่อยจะใส่หน่อย
งวดนี้ได้แล้วบ่ครับปู่
ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยตอนนี้
ออกปุ๊บได้ปั๊บ
ค่ะ
<laughs> ครับ
เมืองเฮามักศูนย์หลาย
แมนอยู่ปู
อืม
จนวงกลมว่าศูนย์เรื่องล่างเรื่องล่างเรื่องบน
ถึง 9005
เออ
ครับ
ศูนย์มาแน่นอน
ค่ะ
อืม
พูดน่ะเน้นสุดๆต้องมีศูนย์
ครับ อืม
แต่ว่าล่างมีแต่ศูนย์นี่
03เนาะปูเนาะ
ค่ะ
เลขวิ่งมันหลุดต่อเลข
ครับ
ค่ะ
วิ่งมัน3กับ7บ่ท่านได้หลุดเด้บ้านเฮาเลยเอา0กับ6มาใส่ไหม
ค่ะ
ครับ
มันบ่มี
อืม
อื
ค่ะ
ม
มันออกนำกันเสย
ครับปู
เห็นบ่ เฮาวิ่ง3กับ7ตัววิ่งมันนี่บ่ถึง
ครับ
เฮาเอา0กับ6มาจับนี่เห็นบ่
อืม
นั่นล่ะ
เหลืองปุ๊ดเลยนะปู่
มันเน้นสุดๆคือ0เม็ดเดียวเนาะงวดที่แล้ว
ครับ
ก็จะเอาไปจับก็จะเอาไปจับได้ตั้ง
อืม
ก็จะเอาไปจับกับเลขเขาเจ้า
ครับ
เลขเขาเจ้ามันมี3กับ6ไหม
3กับ6
มันเลยเอา0ตัวเดียวเม็ดเดียวทั้งบนทั้งล่างให้ก็จะได้ตั้ง400,000 กว่า
ป้า
โอ
ป้าด
ครับปู
ค่ะ
<laughs> งวด09ก็จะกระได
ครับ
เพราะว่าเฮาเล่น0ตัวเดียวหลักสิบนะ
ค่ะ
ก็เจ้าจับแม่นอีหลีโซ่ก็เจ้าเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
โซ่โซ่โซ่ เลข400,000 500,000เนาะ ชุดเต็มจะมีอย่างนี้ชุดเต็ม
ครับชุดเต็ม
เต็มเต็มเลย
ครับชุดเต็มเต็มเลยบ่ปู
เต็มเต็มเลยนี่
ครับ
งวดที่27
ครับ ชุดเต็ม อันนี้เป็นชุดล่างบ่ปู
เอา ล่างอย่างเดียวด้วยฮะ
ล่างอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องกลับ
ล่างตรงๆไม่ต้องกลับ
แมนเอาชุดเต็มไปเบิ่งก่อน
ชุดเต็ม
พิจารณาให้ไปพิจารณาเบิ่งก่อน
ครับ ท่านผู้ชม
เฮาบ่ได้เอาเลขวิ่งเลขติดมา
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนเลขวิ่งมันหลุด
อืม
ค่ะ
3กับ7เดินดีแต่ว่ามันหลุด
ครับ 25 คู่มันปูชุดเต็มนี่25คู่เลยป่ะครับ
มันมีบน แมนเต็มเต็ม25หลัก10 ก็5หลักหน่วยก็5
ครับ อืม หลักสิบ
อ๋อค่ะ
หลัก10 5 หลักหน่วย5
หลักสิบมี8 9 0 1 2นะครับปู
ส่วนหลักหน่วยมันงวดที่โอ้ย30กว่าแล้ว
ครับ ครับ หลักหน่วยมี1 3 4 6 9
นั่น
ครับ
ค่ะ
อืม มีแต่ชุดเต็มล่างบ่ปู
เต็มล่าง
ชุดเต็มบนมีบ่ครับผม
ชุดเต็มบนเขาบ่ทันได้คัดเน้น
ครับ ครับ
ชุดเต็มบนน่ะนะแต่ว่ามีอาจมีการเปลี่ยนแปลง
ครับนี่คือชุด
ค่ะ
เพราะว่า
เต็มบน
มันงวดที่39มันเดินยาวโพดเฮาบ่อยากเอาหลาย
ครับปู
เว้าปานนั้น
อืม
เบียร์แล้วซุ่ม39
อืม
40 50
ครับ
ค่ะ
มันจังหยุด
อืม
มันเฮ็ดให้คนเสียเงินเสีย
ครับปู ชุดเต็มบนก็มีหลักสิบนะครับ078หลักหน่วยมี โอ้หลัก
หลักน้อยมีอยู่
อันนี้
หลักหน่วยมีศูนย์มี
5ตัว
หลักหน่วยมีหาโตมี0
เจ็ดมีแปด
1 3 4 6 7ครับหลักหน่วยมีอยู่หา
แต่ว่าที่แน่ๆเฮา สิคัดใหม่
หลักหน่วยนี่ห
ซุ่มบน
ค่ะ
แม่น
กชุดที่ปูหลักหน่วยหกตัว
อันละ
ครับ
หลักหน่วย6ตัวหลัก13
ครับ
3 6 18
แต่ว่าท่านได้คัดให้บ่ปู
อาจสิเปลี่ยนแปลงมันเดินยาวโพด
อ่าครับผม
เดินยาว
ค่ะ
เริ่มบ่มักแล้วเดินยาวๆแต่ว่าคันแม่นเฮาให้มันก็สิได้จังซี่
อืม ครับ
ค่ะ
ครับปู
แบบแต้ม มันสินั่นมันเดินยาว
ครับ
โอกาสหลุดเยอะ เลยบ่ทันได้อยาก
อืม
ให้รุ่นเรียกบนเอาตัวนี้ไปรุ่นก่อน
เอาชุดล่างนะปูเนาะ
แม่น
ครับ
เอาชุดล่าง
ให้วิเคราะห์ดีๆกัน
25คู่
ค่ะ อันที่สีแต้มไว้นี่คือสิแม่นตัวที่สีคัดเนาะค่ะปู แม่นบ่ค่ะ
บ่ทันได้ว่า
<laughs>
ให้สุดเต็มไปเบิ่งก่อน
ค่ะ
สูตรเต็มไปเบิ่งก่อน
ให้เฮาเคลียร์เบิ่ง
ครับ
อืม
ดีๆกัน
อืม
ค่ะสูตรเต็มก็มีเอา
เอาชุด เอาเต็มๆไปก่อน
ชุดเต็มล่าง
แม่น
25คู่เนาะปูเนาะ
25 คู่ตรงๆไม่ต้องกลับ
ค่ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ออกบนก็สร้างมันงวดก่อนมันออกบน
ครับผม
ล่างมันหลุด
อืม
ก็สร้าง
<laughs> ครับปู
ค่ะ
มันเป็นสูตรล่าง
ครับ นี่ครับแล้วปูจะตัดจากในชุดเต็มเนี่ยบ่ปู
มันเดินยาวโพดงวดที่39แต่ว่าสิคัดใหม่
ครับ
ค่ะ
ปูสิคัดไหม
แม่นสิคัดบทใหม่
คัด
ส่วนล่างแน่นอนล่ะ
อ๋อชุดบนนี่คือปูจะคัดมาอีกที่หนึ่ง
อืม
แม่นแม่น
ครับยังบ่ปักที่ชุดที่ไหมานี่มันบ่ปู
แม่น
ยังบ่ได้ยืน
ยังบ่ทันได้ยืน
ยืนที่ชุดที่ไหมาครับแต่ว่าชุดล่างนี่คือ จะยึดตามนี้มันบ่ปู
แม่น
จะคัดจากในนี้เนาะปูเนาะ นี่ครับชุดเต็มล่างครับ25คู่ครับ หลักสิบ8 9 0 1 2ครับหลักหน่วย1 3 8 1 3 4 6 9ครับผม ครับชุดเต็มครับก็มี 8 1 8 3 8 4 8 6 8 9 9 1 9 3 9 4 9 6 9 9 0 1 0 3 0 4 0 6 0 9 1 1 1 3 1 4 1 6 1 9 2 1 2 3 2 4 2 6 2 9ชุดเต็มล่างปู่40ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ปูจะคัดให้อีกที่หนึ่งเด้อครับผมชุดบนครับปูวายังบ่ปักหลักชุดที่ให้ปูวาจะคัด จะคัดจะวิเคราะห์อีกที่หนึ่งครับผมชุดบนมันมาปู อืม
ส่วนล่างก็เดินนี้อยู่ดอก
ครับ
40 45งวดที่ 45ก็สร้างมันเขาเอาตัวนี้ยาวๆไว้
ครับปู ครับ
เพราะ
ค่ะ
เอา
ว่ามันหมานล่าง
ครับปู
เนาะ
ลักปูชอบตัวไหนไอ้ลักสิบลักหน่วยมีชอบลักใดปูล่างเนี่ย
บน
ชอบลักใดเป็นพิเศษบ่ปู
ว่าท่านได้สอบอยู่นี่
ว่าท่านชอบเลย
ก็สอบให้จักรักนะคะ
ว่าท่านได้สอบ
สิได้ไปพิจารณาเบิ่งไหมคะ
<laughs>
ศูนย์สิบ่มาอีกบ่ปู่
ตัวบนงวดก้อนนี่เนาะเห็นบ่
ครับ
เฮามาเด่น013เห็นบ่
ครับ
ตัวนี้013ตัวนี้013
ครับ
ออก12มันก็มา1แต่ว่าเฮามาเน้น0
ครับปู
ค่ะ
เน้น0แต่ว่ามันมี90 09แต่ว่ามี 03เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
เห็นบนล่างออก12แต่ว่า หลัก10มันก็ ประมาณนี้ แต่ว่าเฮาเบิ่งหน่วยเบิ่งหยังมันก่อน มันเดินยาวแห้ง
ครับปู
ค่ะ
โพดนะ
ครับ
เฮาบ่อยากเอาปานพุ่น
ครับปู
เอาแบบงวดที่20หรือ31 32 35ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ครับ
บ่หลายนะ
อืม
แต่ว่าชุดบนปูสิเน้นให้ใหม่ก่อนแม่นบ่ค่ะ
งาน
ครับ
อืม
อีกหลายมือบ่ปูครับจังจะเน้นจังจะคัด
ก็บ่หลายมื้อดอก
ครับผม
ขอเวลาหน่อย
อืม ครับ <laughs> ใจเย็นๆนะครับปูเนาะ
ใจเย็นๆ
ครับให้ปูได้วิเคราะห์ดีด้วยครับท่านผู้ชมครับ
เฮาพลาดมา2งวดซ้อนเลย
ครับ
ค่ะ
เด่นศูนย์มันได้ก็ว่าเป็นศูนย์ให้เห็นบ่
<laughs> ครับ
ค่ะ
ศูนย์บนศูนย์ล่าง
คันกลับหัวขึ้นสิไข่อยู่นะคะปู
ศูนย์กับ90กับ03มึงเด้
ครับ
น้องมาล่ะ
ค่ะ
อืม
เฮาเน้นก็ถ้าแม่นเน้นก็50 90 09
ครับปู
ค่ะ
ตัวนี้ก็เน้นตัวเดียว
ครับ
เฮามา
แคปเอาเด้อครับเด้อ
เลขวิ่งมันหลุดนี่5กับ9งวดที่50
ครับ
ค่ะ
เฮาได้เอาศูนย์มาใส่เห็นว่ามันปัดไปหลักร้อยซะ
ครับปู ครับ
ค่ะ
บัดนี้3กับ7มาตัวเฮาเอา0กับ6มาใส่ยังบ่ถือว่า
ครับปู
บัดนี้สิพลาดเนี่ยว่า
ค่ะ
เฮาเน้น0เม็ดเดียวเห็นบ่บนล่างมาแน่นอนนะ
ครับบน เนาะปูเนาะ
อืม
โอ้ยังฟันบ่ถือนี่
อืม
ค่ะ
มันเอาตัวจับเอาตัวมาจับมันหัวเฮาเด่น3ถ้า3มาจะมาหน่วยถ้า7มามา10เฮาเอา0กับ6มาใส่หัวทำกันซ้ำซุมนี่
ค่ะ
ครับ
มันล่ะบัดสิได้มันก็บ่พอนาทีบัดสิถูกนั่นตี้มันยากก็ว่า
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะปู
แม่นอยู่ครับ แต่ว่าชุดเต็มนี่ก็มีศูนย์นะปู่มันสิมาอีกบ่ศูนย์นี่
อาจจะ
อาจจะ
0กับ9วันมาตลอดปี 65โลด
แม่น
<laughs> สังเกตเพิ่งนี่ยัง
เอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดเต็มล่างครับผม 25 คู่ครับปู 40 นะครับเนาะชุดบนปูวายังบ่ปักหลักเด้อครับชุดบนปูวาเก็บไว้ก่อนชุดเต็มปูอาจจะเปลี่ยนแปลงปูวาบ่ท่านได้ยืนตามหลักที่ให้ชุดล่างตามนี้ครับผม 25 คู่ตรงๆไม่ต้องกลับปูวาถ่ายอีก ให้ปูได้วิเคราะห์ดีๆครับปูวางวดนี้ครับเอาให้แท้แน่นอนก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ครับแคปเอาครับผมชุดล่างเต็มๆ 25 คู่ตรงๆไม่ต้องกลับปู 40 ครับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ครับตามนี้ครับพี่น้องปูว่างวดนี้จะวิเคราะห์ จะเอาให้เน้นๆเอาให้แคนๆครับเอานี่ครับแคปเอาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ 81 83 84 86 89 91 93 94 96 99 01 03 04 06 09 11 13 14 16 19 21 23 24 26 29ครับชุดเต็มด้วยครับท่านผู้ชมครับปูจะคัดให้เหลือหน่อยชุดคือเก่าจะวงกลมให้เน้นๆคือเก่านี่ครับปูว่าเอาชุดเต็มไปเบิ่งก่อนนะครับเนาะเอาฝากไว้คือเก่าครับท่านผู้ชมครับอย่าเจ็บจะจนเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนเด้อครับผมดูแลสุขภาพครับพี่น้องกับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ